มา มา มาปล่อยปลาแม่ครูเอ้ย สวัสดีค่ะ อีสานบ้านยายจีน มื้อนี้ลูกหลานมาแพ แม่ครูมาแพ พาหมู่มากินข้าว พุ้นน่ะ มีแต่ผู้สวยๆ เด้ พุ้นน่ะ ผู้สาวเด้น่ะนะ <laughs> ผู้สาวพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เออ มาเด้อ มาเบิ่งปล่อยปลา ตาพองซื้อปลาไว้ให้ปล่อยพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ปล่อยปลาพร้อมมาทำบุญปล่อยปลา
ปลา ทำบุญ
ทำบุญปล่อยปลามื้อนี้ แม่ครู
มาปล่อยแล้ว มาปล่อยแล้ว
เอาไว้ให้ครูยุ้ยปล่อยจักสองตัวก็ได้ ให้เพิ่นปล่อย สิว่าบ่ได้ปล่อยน่ะนะ
มาแม่ มาแม่ มาปล่อยปลาแล้ว
มาปล่อยปลาเด้อ เอาบัดแท้บัดใดแม่ก็ลืมมาเบิ่งพี่ทางนี้ ออม
ครับ มีปลาอยู่ข้างในตัวหนึ่งอ่ะ มันตายไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวมันลงมาใหม่อยู่ มันใหม่อยู่
ได้แล้ว
ไปแล้ว
เป็นคนดี ใครเป็นคนดี
จ้า ถ่ายให้หน่อย
ปล่อยปลา
บ้านไม่
เทลงเลย ปลานวล ปลานวลจันทร์ โชคดีนะ ใหญ่ๆ โตๆ ให้โชคให้หมาน ปล่อยปลา ให้อยู่ดีมีแฮง
หมาน ผู้ซื้อมากกับมันหมาน
จ้า
ปลาก็มันหมาน อย่าให้มนุษย์จับได้
อันนี้ครูเล็กปล่อยไปแล้ว อันนี้ครูทองจ้านี่ หันหน้ามาพี้แน่ลูก ดูนะ สวยสวย ปล่อยปลาให้สวยๆ รวยๆ ขึ้น ครูทอง อันนี้ครูแพทย์ ครูสวย ครูคนสวยตัวนี้
ไปดีนะลูก
ไปมันหมาน หาเงินกับมันหมาน ตำแหน่งก็ขึ้นสูงสูง
สาธุ
ไปเข้ามา
พากันมากินข้าวแพตาพองยายจีนนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ยายจีนตาพองเด้อ อยู่อีสานบ้านยายจีนเด้อค่ะเด้อ